ทุกปัญหามี3วิธีแก้ไข ยอมรับมัน เปลี่ยนแปลงมัน หรือปล่อยมันไป ทันทีที่จิตใจของเราเริ่มคิดดีต่อผู้อื่น ความสงบสุขก็เข้ามาในชีวิตตั้งแต่วินาทีนั้น อย่าพูดผิดด้วยความโกรธ อารมณ์ดีขึ้น แต่คำพูดไม่เคยกลับมา ค้นพบตัวเอง ไม่เช่นนั้น คุณจะต้องขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของคนอื่น ที่ไม่รู้จักตัวเองด้วยซ้ำ การทำร้ายจิตใจใครสักคน ก็เป็นความรุนแรงเช่นกัน กระสุนทำให้ร่างกายบาดเจ็บ แต่คำพูดที่ไม่ดีอาจทำให้จิตใจสั่นไหวได้ มีคนถามพระพุทธเจ้าว่า ตัวโตแต่ยังนั่งได้ พระองค์ตอบได้ไพเราะมากว่า คนนั่งไม่เคยล้ม หากคุณเริ่มให้อภัยผู้อื่น ชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้น อย่าโกรธชีวิต ไม่ใช่ชีวิตที่ทำให้คุณผิดหวัง แต่คุณต่างหากที่ไม่เข้าใจชีวิต ยอมรับว่าคุณเดินผิดประตู ดีกว่าการใช้ชีวิตอยู่ผิดห้อง เปลี่ยนสิ่งที่เปลี่ยนได้ ยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ และถอยห่างจากสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ แต่จงมีความสุข